ป๊าดแม่หอยจะเฮ็ดหยังสู่ลูกกินอีกบัดนี้
โอ้มื้อนี้ผัดวุ้นเส้นค่ะ
ผู้ซอยเจ้าไปไสแม่
ผู้ซอยอันลูกตาเช้าเน่นไปนอนอีก
เลยบ่มีผู้ฮอดมาคนให้
จ้า โศกเอง
ผัดวุ้นเส้นแห้งแม่หอย
มัน
ผัดวุ้นเส้นใส่หมู
เอา
หมูอยู่ดิแม่
มาอีกแล้ว
หมูบด
ผัดวุ้นเส้นใส่หมูติเอามาเด็ดผัดใส่กระทะสิใส่
เอาแน่
ใส่หมูใส่กระทะ
ที่ว่ามันผัด
อ่า
ใส่แต่หมูพอใส่กระทะมันใส่ผัดได้ใส่ดอก
มันสิสำเร็จติแม่
เออ
แม่ติ เมื่อวานเขาเจ้าก็หัวขว คลิปมันท้ายเมื่อวาน
เออ
โอ้ยจะมันมีมุกอยู่สมองเนาะพะนั้นก็จะว่า
โอ้ยคนมีวีซ่าจังซี่ล่ะแม่
เขาเอิ้นว่าอัจฉริยะ
แม่น
คนอัจฉริยะ
ไปได้ไปได้
ไปได้ทุกเหลี่ยมทุกลาย วันนี้ผัดวุ้นเส้นนะคะ ผัดวุ้นเส้นจากแม่หอย
กระทะน้อยเพิ่นนั่น แต่ว่าเห็นหมู่บ้านก็เหลืออยู่นะ
เฮ็ดทุกมื้อเฮ็ดทุกมื้อค่ะพี่น้อง ลูกๆตื่นขึ้นมาก็คือได้กินเลย มื้อนี้ก็สิซ้อมมีเพลงโชว์ใหม่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ มีโชว์ใหม่ 3-4 เพลงอยู่เด้อค่ะ แล้วละครเรื่องนี้พี่น้องถ้าติดตามค่ะหลายรสชาตินะคะ หลายรสชาติ ผัดเส้น พุ่นน่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า
อยากมาคือสิไหม้แล้ว คนบ่ฮอด ไหม้แล้วแม่
เสียแพ้ขนาดมากครับคุณ
เสียแพ้บ่มาแม่
มันมาบ้าถึงวันนี้
แม่น
ให้มันมาแล้ว
เอาคือมาสิได้เปลี่ยนเกิบบัดนี้เอา ลงเกิบก็แพ้คนละข้าง
มาบอกเป็นตาหน่ายแต่ไปหลงอยู่ไส
เอาไว้อยู่หน้าห้องมันแล้ว เกิบบัดนี่ไหม
เสียแพ้ไปอันนั้นตัว
นี่ไหมเกิบบัดนี่ไหม
เกลือดาวเทียม
เออ จอ บัดนี้มันไปคนละกิ่งมันยับไปไหม
เบิ่งแม่แด่ใส่รองเท้าดาวเทียมค่ะพี่น้องอันนี้บ่มีขาดค่ะนอกจากสิเสียสิหายนะคะ สมัยเป็นเด็กน้อยตะกี้สมัยอยากได้หลายแท้
สุเทียก็ใส่เกือบสุกแล้วแต่ว่าแบบนี้
คู่ละ20 บาทก็สมาแพงหลายแท้เนาะแม่หอย
ว่าขายของกวาง สมัยเป็นเด็กน้อย
แต่บ่อีหลีบ่ได้ใช้เกิดอันนี้นี่แม่
เกือบดาวเทียม
สมัยเป็นเด็กน้อย งานแต่งงานอยู่ข้างบ้านไปหาลักเกิบเขา ครูแดงงามๆจังเอาที่เบิ้งเรียกว่าเสร็จนั่นเกือบเป็นร้อยๆเป็นหลายๆร้อยครูเนาะเต็มหน้าบ้าน
เอามาสั่งมาบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเลยค่ะ
อุ้ยตายน่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะ
บัดนี้ไปใช้เด็กครู
ค่ะสวัสดีจ้าป้าติโทสิขึ้นเวทีบ่มื้อแลงนี่
เห็นไหม
ครูเลยนะ
ซุมหมอลำเพิ่นมาแล้วเด้ลูก หมอลำเพิ่นมาแล้วเด้อีหลาสิขึ้นบ่นำลุงบ่
เอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหนว่าหิวข้าวเที่ยงอยู่เขา ซื้อมาให้
ใกล้สิได้แล้วล่ะแม่
เมื่อนั่นสิมาขึ้น
ได้แล้ว
ผักอ่อนลงนี่ก็สุกเท่านั้น
เวทีกับซุ่มมันเรา
จ้า
ล่ะ
อันเป่าพัดลมให้บัดนี้แม่เพิ่น
จังหวะ
ป้าสีสันสมาน่ากินคักแท้
เลยบ่ใส่ให้ เออมื้อวันเกิดเพิ่นมาใส่คู่กัน
ฝาแฝดที่เดียวทุกคนละก้อนเดียวนี่
สีสันน่ากิน
คนละฝา
โอ้
อันนี้ลูกหลานนี่
โอ้อันนึงฝาหมออันนึงฝากระทะ
แม่น
โอ้ยเนาะแต่มันเว้าดีเนาะ
ค่ะ เอาดีจ้า
<laughs>
เด้อ
เอามาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่ไกล
แม่ไฟซีมให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวปิดคลิปนี่ก่อนเดี๋ยวไฟสิซีมให้เป็นไตกินค่ะผัดวุ้นเส้นนะคะใส่ไข่ใส่หมูใส่ผัก
เซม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  แผนกตักกสิเดตัก
นะคะพุ่นน่ะ ผู้ถาตากกับมีค่ะอยู่ทางหลัง
ผู้ถ่ายตาก็มาตากก็มี
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด
ซีมกั้นนั่นเนี่ย
อมากินน้ำกันอยู่บ้านหมอลำเสียงวิหคเด้อค่ะ